ท่านศศินันท์ ธรรมนิฐินันท์นะครับ5 นาทีเชิญครับ
ขอบคุณท่านประธานค่ะทนายแจมศศินันท์ ธรรมนิฐินันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร เขตสายไหมพรรคประชาชนค่ะวันนี้ขออนุญาตอภิปรายนะคะในเกี่ยวกับ มาตรา 3 ที่ให้ยกเลิกประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติและคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติตามที่ระบุในบัญชี 1 ท้ายพระราชบัญญัตินี้ค่ะ ตามท้ายพระราชบัญญัตินี้นะคะถ้าเราได้เปิดดูนะคะเราจะเห็นว่ามีการยกเลิกนะคะบรรดาคำสั่งของคสช.ที่ยังคงนะคะมี การใช้อยู่หรือว่ายังคงไม่สิ้นผลไปนะคะ1ใน2ใน3 2ในกว่าหลายๆบัญชีท้ายนะคะก็จะมีในเรื่องเกี่ยวกับการ คำสั่งในการที่ให้มารายงานตัวนะคะซึ่งต้องบอกตามตรงว่าดิฉันเจอท่านประธานกรรมาธิการครั้งแรกนะคะที่ศาลทหารเมื่อหลายปีมาก่อนนี้ท่านประธานเองก็มาด้วยคดีฝ่าฝืน ไม่ไป รายงานตัวนะคะแล้วก็วันนั้นท่านเองก็มาด้วยการตีตรวนแล้วก็ใส่เครื่องแบบของนักโทษมาด้วยถ้าท่านยังจำได้นะคะก็คิดว่าท่านเองก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบค่ะจากคำสั่งของคสช.ในการที่เรียกให้ไปรายงานตัวค่ะแล้วก็มีคำถามนะคะเกี่ยวกับข้อสังเกตค่ะของคณะกรรมาธิการนะคะ ขออนุญาตเปิดนะคะตามหน้าที่ 20 ค่ะที่บอกว่านะคะการกระทำตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติในช่วงต้นอย่างที่บอกไปค่ะบรรดาปัจเจกบุคคลนะคะที่ถูกมาเรียกรายงานตัวนะคะ ในช่วงต้นของการรัฐประหารที่อาจเป็นไปเพื่อระงับเหตุวุ่นวายทางการเมืองและการรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองแต่ส่งผลกระทบต่อปัจเจกบุคคลนะคะในระดับที่อาจเกิดการละเมิดต่อสิทธิเสรีภาพและสวัสดิภาพของบุคคลบางกลุ่มอย่างร้ายแรงค่ะข้อเสนอที่บอกว่าให้รัฐบาลควรจัดให้มีระบบทบทวนหรือว่ามีมาตรการในการเยียวยาเกี่ยวกับบุคคลที่ถูกเรียกไปอย่างนี้ค่ะมีคำถามถึงคณะกรรมาธิการสั้นๆค่ะว่าตามข้อสังเกต ข้อนี้ค่ะมีแนวทางในการปฏิบัติตามข้อสังเกตนี้อย่างไรแล้วก็ข้อสังเกตข้อนี้เนี่ยนะคะมีหลักคิดแนวคิดมาจากเรื่องใดค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ